ยายนวลบ่มาสมัยนี้เนาะ คำว่าธรรมะ ธรรมะนี่แปลว่าความจริง ความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ เกิดแก่เจ็บตายเสมอกันเบิด บ่ได้เกี่ยวกับคำว่าศาสนา บ่ได้เกี่ยวกับคำว่าศาสนาใดๆทั้งสิ้น บ่ได้เกี่ยวกับคำว่าชนชาติใดทั้งสิ้น ทุกคนในโลกสามารถเข้าถึง สามารถเข้าถึงคำว่าความสงบได้เสมอกัน สามารถทำสมาธิ เข้าถึงความสงบได้สามารถเห็นความจริง ความจริงในชีวิตของเจ้าของเองและความจริงชีวิตผู้อื่น ความเกิดความแก่ความเจ็บและความตายนี่คือความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ ถ้าเรามีความสงบเรียกว่าสมาธิจิตตั้งมั่น เมื่อความตั้งมั่นบ่มันบ่ฟุ้งซ่านมันบ่ไหล คือความคิดมันบ่ไปได้หมกมุ่น ไปกับอารมณ์ต่างๆที่คิด ที่นี่มันสิเห็น เห็นหยังเห็นความจริงในความคิด ในความยึดมั่นถือมั่นเห็นความจริงในความคิดที่ทำให้เกิดอารมณ์ได้ นี่ว่าจึงว่าทุกชนชาติศาสนา บ่ได้เกี่ยวกัน กับไทยกับลาวจีน ลิเบีย ตุรกี ฝรั่งอังกฤษ เออบ่ได้เกี่ยวกันเลย สามารถเข้าถึงความสงบ ได้เสมอกัน แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเจ้าของได้ว่ามันเป็นการเกิดมานี่ มีความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของการดำเนินชีวิต มีความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของ ร่างกายเจ้าของพร้อม มีความ ทุกข์เสมอกันเจ็บไข้ได้ป่วยเสมอกันตายเสมอกัน เห็น สาเหตุแห่งความทุกข์ ที่เจ้าของกำลังเป็นอยู่ได้เสมอกัน และมีหนทางแห่งการดับทุกข์ได้เสมอกัน แล้วก็ทุกข์ดับไปได้เสมอกัน ถ้าทุกชนชาติศาสนาเขาหันหันเข้ามาทำสมาธิเรียกว่าเฮ็ดให้จิตสงบได้ เฮ็ดให้ความคิดนั่นตั้งมั่นได้เฮ็ดให้ความคิดนั่นสงบลงได้ จากการคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ เออคิดถึงบุคคลผู้นั้นก็บ่สงบกับคนผู้นั้นเป็นทุกข์กับคนผู้นั้นสัตว์นั่นสิ่งของนั่นเรื่องราวนั้นนั่น บัดนี้ถ้าเฮามาอยู่นิ่งๆโดยอาศัยลมหายใจ เออ เฮาก็สิเห็น ความเคลื่อนไหวภายในภายในของเฮาเองคือความคิดนี่เอง เออเอาลมหายใจเป็นเครื่องยึดเป็นเครื่องจับไว้ก่อนเพื่อสิเห็นความเคลื่อนไหวภายในของตนเองที่มัน ไปคิดถึงบุคคลนั้นกระทุกข์กับคนนั้นสัตว์นั้นสิ่งของนั้นเรื่องเล่านั้นนั่น นี่แหละสาเหตุแห่งความทุกข์ทุกคนชนชาติศาสนา สามารถเห็นได้เสมอกัน คำว่าสมาธิก็ทำได้เสมอกัน เรียกว่าอย่าเอาคำว่าศาสนามาเป็นเครื่องกั้น กั้นตัวเอง ศาสนานั่นมันสิเป็นอัตตาตัวตน พุทธศาสนาจังซี่หรือว่าคริสตะหรืออิสลามจังซี่ ถ้ามีคำว่าตัวนี้เข้ามาปุ๊บมันสิกั้น กั้นหยัง กั้นความจริงของเจ้าของเองนะ กั้นความจริงที่ที่เจ้าของเองจะต้องเข้าไปรู้เข้าไปถึงเข้าไปเห็นได้ แต่ว่า คำว่าศาสนาจึงเป็นเครื่อง อัตตาตัวตนอย่างหนึ่งที่มาแบ่งกันที่จริงเฮาอยากใส่คำว่าธรรมะ คือความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ที่เกิดมา มีความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเปลี่ยนแปลงทาง อารมณ์ความรู้สึกเปลี่ยนแปลง ทาง หลายๆอย่างในการดำเนินชีวิตเสมอกัน เออเป็นทุกข์เสมอกัน และตายเสมอกัน เนี่ยบ่มีการแบ่งแยกเด้นี่เกิดแก่เจ็บตายบ่แบ่งแยกเลยบ่ว่าแต่ศาสนา ถ้าจะเว้าเรื่องศาสนาทุกศาสนาถ้าเว้าเรื่องบุคคลทุกคนถ้าเว้าเรื่องสัตว์ทุกสัตว์เนี่ยเกิดแก่เจ็บตายเสมอกัน ถ้าทุกคนมาตั้งใจ ตั้งใจ ทำความสงบคือรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วเฮาก็เห็นความเคลื่อนไหว ที่พวกเฮากำลังยึดมั่นถือมั่น เรียกว่ายึดติดกับความเห็นนั่นเอง ยึดติดกับความเห็นว่าความเห็นนี่ถูกความเห็นนี่ผิด นะ แต่เฮาฮู้ ลึกซึ้งเข้ามาในความรู้สึกตัวเองที่ตัวเองกำลังเป็นทุกข์กับความยึดของตัวเองอยู่ นะ บ่ว่าสิเป็นยึดเรื่องศาสนา ยึดเรื่องบุคคล ยึดเรื่องความคิดเห็นผิดคิดเห็นถูกนี่ยึด ยึดตัวนี้ ถ้าเฮาเข้าทำความสงบเฮาสิเห็นความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์เลยเป็นทุกข์เพราะว่าหยัง ทุกคนมีประสบการณ์ในในการดำเนินชีวิตมาทั้งเบิดแล้วล่ะ เออบัดนี้เฮามาเห็น คนที่ติดคุก ติดคุกบ่ว่าสิเป็นการไปฆ่า ฆ่าคนฆ่าสัตว์อื่นที่มีเจ้าของหรือหยังก็แล้วแต่ไปฆ่าไปลักไปเฮ็ดผิด ไปฉีดตัวให้ผู้อื่นเสียชีวิตทรัพย์สินไปกินเหล้าเมายาเสียสติ เฮ็ดแล้วก็ทำความผิดอย่างอื่นหลายๆอย่าง เออ เมื่อเฮ็ดความผิดจังซี่แล้วทุกคนก็มีความหวาดกลัวย้านเขาเอาคืนคือกันนี่แหมความจริงไหม บ่หาแต่ว่าศีลห้าก็ได้ นี่คือความจริงความจริงที่ทุกคนไปหาลักของเขาแล้วลักของเขามาแล้วก็เอามาลี้ใส่มาแอบใส่เนี่ยไหมความจริงไหม ไปลักเขามาไปฆ่าคนมา มีความเร่าร้อนและกังวลย้านเขามาฆ่าคืนย้านเขามาจับนี่คือความจริงเสมอกันเออ บ่หาแต่ว่ากฎหมายบ่หาแต่ว่าศีลธรรมนี่คือความจริงที่ทุกคน เร่าร้อนกังวลเป็นทุกข์เนี่ย อะไรจังว่านี่คือความจริงคำว่าธรรมะคือความจริง เออที่นี่ถ้าเฮาเฮารู้จักว่าเฮาไปทำผิดแล้วเขาก็จับไปติดคุกเป็นนรกดิบไป นรกสุกเฮาบ่เคยเห็น เออที่จริงนรกสุกน่ะนรกที่มันเร่าร้อนอยู่ที่ความกังวลความเร่าร้อนความย้านความหวาดหวั่นครั่นคร้ามความกลัวย้านผู้อื่นมาฆ่าเจ้าของย้านผู้อื่นมาลักของเจ้าของย้านผู้อื่นมาฉีกตัวหลอกต้มเจ้าของนี่แหม นี่แหมย้านผู้อื่นมามอมเมาตัวเองนี่แหมอันนี้เป็นความจริงนะ เนี่ยเนี่ยมันก็เห็นได้เสมอกัน บัดนี้ทุกคนสุว่าไปติดคุกออกมาแล้วมันก็เห็นโทษ เนี่ยนี่เห็นโทษล่ะเห็นโทษความบ่เป็นอิสระในการดำเนินชีวิตของเจ้าของเอง เห็นโทษในความบุคคลผู้อื่นเขาก็รังเกียจว่าเป็นคนขี้คุกเป็นคนฆ่าเป็นคนลักเป็นคนตัวคนต้ม ก็ว่าไปเนี่ย ถึงมันก็เห็นความจริงในตัวนี้ได้คือกันนะบหาตวาศีลธรรมก็ได้ นี่คือความจริงของทุกชีวิต ในประสบการณ์ที่เจ้าของเป็นมาผ่านมา แล้วมันก็ฮู้ว่า ไปลักของเขาแบบนี้ฆ่าเขาแบบนี้เป็นโทษแบบนี้มันก็เลิกเฮ็ดทันตัว นี่แม้นี่ความจริงนี่ทุกคนก็ บ่ว่าฝรั่งอังกฤษบ่ว่าไทยลาวบ่ว่าจีน เนี่ย มีลักษณะนี้เดียวกันเบิด นี่แต่จังว่า ทุกคนผ่านประสบการณ์มาแล้วแล้วก็เลยว่าฮู้ผิดฮู้ถูกนะ นี่เรื่องภายนอกเรื่องการอยู่ร่วมกัน เออ <coughs> กฎหมายเป็นที่บังคับ กฎหมายเป็นที่บังคับไว้บ่ให้คนทำผิด บ่ให้คนฆ่ากันนั่นแหละ บังคับบ่ให้คนฆ่าบ่ให้คนลัก นั่นแหละกฎหมายบังคับไว้ แต่ว่าเฮาก็ยังฝืนอยู่ แต่ว่า กฎแห่งการกระทำเห็นไหมความจริงโดยธรรมชาติที่หนีไปบ่พ้นแล้วผู้ใดก็สร้างเหตุผิดในใจเจ้าของ แม้นสิชนะทางกฎหมาย แต่ว่าความทุกข์ภายในใจของเจ้าของมันยังมีอยู่นี่ไหม บ่มีทางว่าสิลบเลือนไปได้ นี่แหละกฎแห่งกรรมนี่แหละการกระทำโดยเจตนาของเจ้าของเองมันบ่หายไปไสดอก แต่ความจริงจึงรักษาความจริงบุคคลประพฤติธรรมคือปฏิบัติตามความเป็นจริงธรรมเหล่านั้นคือความจริงเหล่านั้นที่มารักษาอันนี้ แรงใดเสมอด้วยแรงกรรมแรงแห่งความจริงแรงโดยธรรมชาติแห่งกฎแห่งความจริงบ่มีผู้ใดผ่านพ้นมันไปได้ นี่จังว่ามันเป็นความจริงอันนี้ ความจริงนั่นแหละที่รักษาบุคคลผู้ปฏิบัติจริงทำจริงเป็นผู้จริงต่อชีวิตเป็นเป็นผู้การใช้ชีวิตโดยจริงใช้ความเห็นโดยจริงพร้อม จังว่ามันหนีตัวนี้บ่พ้นเพราะว่าความจริงมันปรากฏอยู่ในใจของเจ้าของเองไปลักของเขามาแล้วเออ แต่ว่าชนะคดีได้คิดว่าเจ้าของถูกดิบ่มีทาง เออมันคาอยู่ในหัวใจนี่คือความจริงเออบ่ว่าฝรั่งอังกฤษบ่ว่าไทยลาวเขมรจีนเออ มันมีตัวนี้คือกันเบิด นี่แหละจังว่าทุกข์ที่มันเกิดอยู่ในเนี่ย จึงบอกว่าคำว่าธรรมะเนี่ยบ่เป็นเรื่องของศาสนาใดๆทั้งสิ้นนะ เป็นเรื่องของทุกๆคนที่ประสบ แบบเดียวกันคือกัน เกิดคือกัน เจ็บไข้ได้ป่วย เฒ่าแก่ชราคือกันตายคือกันบุคคลสัตว์เสมอกันเลย นี่แหละบัดนี้ถ้าเฮา มันหยุดเหลือตรงที่ว่าความคิดเห็นเท่านั้น ความเห็นบ่ตรงกันซื่อๆ เออแต่ถ้าเอาประสบการณ์ประสบการณ์ชีวิตจริงในของจริงในตัวเองตัวเองเนี่ยของทุกชีวิตสรรพสัตว์นี่เป็นอันหนึ่งเดียวกันเด้ เพียงแต่ว่าความยึดมั่นถือมั่นนี่คือความเห็น ถ้าเฮาเข้าใจคำว่า เฮาเฮ็ดหยังก็แล้วแต่นี่แหม เฮาก็ต้องได้รับกรรมมันนั่นในสิ่งที่เฮากระทำแหมทำกรรมอันใดกระทำกิจการงานอันใดมันก็ได้รับผลของกิจการงานอันนั้นเออ นี่ถ้าทุกคน ว่างความเห็นอันอื่นๆ ที่ว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตน หรือบุคคลใดก็ตาม กระทำสิ่งใดก็ตามบ่ว่าความเลว บ่ว่าความดีก็ย่อมได้รับผลของดีของเลวนี่แหม เออคือไปฆ่าเขาเขาจับได้ก็เอาไปติดคุกดีบ่ดีเขาก็สั่งประหารฆ่าคือกันเนี่ย อันนี้แม้เป็นเป็นมันเป็นความจริง แต่เฮาเห็นว่า ผู้ใดเฮ็ดอิหยังก็สร้างก็ได้สิ่งนั้น บัดนี้ถ้าเลิกล้างความเห็นว่าบ่มีบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งสิมาแก้ ความผิดให้เจ้าของได้ดอกเนี่ยคำว่าอัตตาตัวตนคำว่าความรู้สึกของเจ้าของเองทุกคนฮู้อยู่เด้ว่าผิดทุกคนฮู้ว่าถูกอยู่เด้เออ แต่ว่าอยากเอาชนะกันอยากข่มเหงกันด้วยความเห็นแก่ตัวนี่นะ ถึงว่าอธิบาย ยากเติบที่เฮาสิบ่ใส่คำว่าอัตตาตัวตนในคำคำว่าศาสนา เข้ามาอธิบายเฮาอยากให้เห็น โลกนี่ เป็นธรรมเสมอกัน เกิดแก่เจ็บตายเสมอกันอันนี้มันคือความเสมอ และก็ให้เข้าถึงความจริงว่า บุคคลผู้ใดเฮ็ดอันใดก็ตามก็ย่อมได้รับผลของการกระทำอันนั้น เออบ่มีผู้อื่นมาสามารถรับได้แทนเฮา บ่มีผู้ใดเฒ่าแทนเฮาได้ บ่มีผู้ใดป่วยแทนเฮาได้บ่มีผู้ใดรับรสชาติแห่งความรู้สึกเจ็บปวด ปวดแขวแทนกันบ่ได้ปวดท้องแทนกันบ่ได้นี่ความจริงแล้วก็ยังว่าเออ ถ้าเฮายังมีความเห็นอย่างอื่นบัดนี้เนี่ยละความเห็น อันเป็นของความยึดมั่นถือมั่นความถือผิด เออถ้าเฮายังมีความเห็นว่ามีผู้อื่นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลสุขดลบันดาลทุกข์รับความเจ็บปวดป่วยให้ได้รับโทษแทนเจ้าของได้นี่คือความเห็นอันเป็นยึดมั่นถือมั่นถ้าละทิ่มตัวนี้ออกได้นะเออการเข้าถึงความจริงอันสูงสุดของทุกชีวิตสามารถเข้าถึงได้ง่ายโดยบ่ต้องไปมีคำว่ามีพระเจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาทั้งหลาย มาดลบันดาลให้สุขให้ทุกข์ได้ ถ้าเข้าถึงตัวนี้คนเฮามันก็สิรักษาตัวเองแต่เฮาคิดว่าคือเฮาทำผิดนี่แหละไปลักของเขาก็ย่านเขามาลักคืนย่านเขามาฆ่า เออไปลักของเขาไปฆ่าเขาอันนี้แม้ความจริงไหมบ่ได้มีผู้ใดมารองรับแทนผู้ใดได้เด้การสารภาพบาป มันบ่หายไปดอก มันก็คาอยู่ในหัวใจนั่นแหละ นี่แม้ความจริงที่มันเลยที่มันเลยอัน ในสิ่งที่เฮาเห็นได้ถ้าเฮาสิเปรียบเทียบแล้ว สิ่งที่พวกเฮาเห็นได้ไปฆ่าเขาก็ย้านเขามาฆ่าคืนไปลักของเขามากินก็ย้านเขาเห็นก็ลักกินลี้กินคือเก่าย้านเขามาลักของเจ้าของคืนเลยหวาดระแวงระวังอยู่คือเก่าไหมอันนี้แหมคือความจริงที่เฮาเห็นนะเออความจริงลึกไปก็นั่นก็คาในหัวใจเจ้าของคือเก่านี่แหม นี่คือความจริงลึกเข้าไปบ่ได้สลับซับซ้อนอีหยังเลย เฮาบ่ทันได้เว้าถึงตอนตายไปนรกหรือไปสวรรค์ แต่ที่พูดถึงว่านรกกับอันเดียวกันสวรรค์อันเดียวกัน เออ นรกเดียวกันสวรรค์เดียวกันพรหมเดียวกันเออ แล้วก็สามารถเข้าถึงความจริงอันสูงสุดได้คือการ บ่กลับมาเกิด เห็นทุกข์ได้เสมอกันนี่นะเห็นทุกข์ได้เสมอกันเห็นสาเหตุทุกข์ได้เสมอกัน เห็นหนทางดับทุกข์และปฏิบัติเพื่อให้ตัวเองนั้นพ้นออกจากความยึดมั่นถือมั่นในความเห็นต่างๆได้เสมอกันและทุกข์ดับไปได้เสมอกัน และว่าคำว่าสมาธิหรือธรรมะนี่เป็นของทุกๆคนในโลกบ่ได้เป็นของศาสนาใดศาสนาหนึ่ง เออบ่ได้เป็นของพุทธบ่ได้เป็นของคริสต์อิสลามบ่ได้เป็นของเซนบ่ได้เป็นของ หยังเลย เป็นของทุกๆคนที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้คือความจริงอันประเสริฐความจริงอันสูงสุด ความจริงอันสูงสุดของทุกชีวิตโดยรูปวัตถุทุกคนเกิดมา เกิดแก่เจ็บป่วยไข้ตายเสมอกันนี่นะ ความจริงอันสูงสุดทุกคนยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดใคร่ครวญกับสิ่งใดคิดถึงบุคคลผู้ใดบ่อยากให้เปลี่ยนแปลงบ่อยากให้ดับไปบ่อยากให้สูญสลายไปบุคคลทุกข์กับสิ่งนั้นแหละนี่แม้ความจริงอันสูงสุดในหัวใจของแต่ละคนแหม นี่คือความจริงของแต่ละคนแหม บ่หาแต่เว้าแนวมันบ่ทันได้เห็นเออสวรรค์แบบนั้นนรกแบบนี้นั่นแหละ ถ้าเฮา เข้า เข้าถึงคำว่า บ่หาแต่เว้าเรื่องสวรรค์บ่หาแต่เว้าเรื่องนรกแต่ว่าเราเรื่องความเป็นจริงของคนอยู่นี่แม้นสวรรค์หรือนรกมีหรือบ่มีก็สร้างแต่ทุกคนไปลักของเขามานี่แหมไปฆ่าเขามานี่แหมย่านบ่ย่านเขามาฆ่าคืนบ่นี่แหม ย่านเขามาฆ่ามาทำลายของคืนบ่เออหามาได้เออคนลักมาลักมา เออเก็บสะสมไว้สมใส่บัดนี้ก็ย่านผู้อื่นมาลักคือเก่าเด้นี่แหมคือคือตัวนี้แหมเออบ่หาแต่ว่าสวรรค์มีนรกมีดอก เอาแค่ความจริงในปัจจุบันที่ที่พวกนั้นเอออันตัวนั้นน่ะ เอาไว้ที่หลังก็ยังได้เลยเนี่ยไปลักเขาไปฆ่าเขาก็ย่านเขามาลักมาฆ่าคืนคือกันนี่แหม เนี่ย ในหัวใจในความคิดในความรู้สึกของแต่ละคนสัมผัสได้ในตัวจริงมันตัวนี้นะนี่นะธรรมะจึงบอกเป็นของทุกคนในโลก เออบ่ได้เป็นของศาสนาพุทธเด้ สมาธิจังซี่ก็บ่แม่นว่าเฉพาะพุทธศาสนาเด้ อืม เป็นของทุกๆคนในโลก แล้วทุกๆคนในโลกสามารถเข้าถึงความจริงได้ ถึงบอกว่าอย่าเอาคำว่าศาสนามากั้น เอาคำว่าธรรมะเอาคำว่าความจริง ของทุกชีวิตสรรพสัตว์เขามาเปรียบเทียบเบิ่ง เออ สัตว์มันถือมีศาสนาทั้งใดมันก็ป่วยคือกัน เจ็บไข้ได้ป่วยคือกัน เวลาพลัดพรากจากสิ่งที่รักมันก็ไห้ฮ้องนำกัน คนก็คือกันตัวบาดนี้ เออบุคคลที่รัก พ่อแม่ผัวเมียลูกหลานเหลนหล่อนบุคคลที่เคารพ ตาย เนี่ยคิดถึงคิดฮอดธรรมดาเห็นเขาเจ็บปวดเห็นเขาป่วยสงสารกันก็เป็นธรรมดาได้คือกันอยู่ไหม เนี่ยเกี่ยวกับศาสนาบ่ล่ะ จังซั่นแล้ว ฝรั่งก็ออกลูกคือกันกับคนไทยอยู่เด้ล่ะเออลาวก็ออกคือกันจีนก็ออกคือกันเนาะเออพ่อพาออกก็พาออกเออพอออกทางช่องนั้นก็ออกมันบ่ล่ะก็จังซั่นตัวมันก็ออกลูกคือกันไหม เออกินคือกันไหมฮ้อนคือกันไหมหนาวคือกันไหมนี่แม้ความจริงนี่บ่หาแต่ว่าสวรรค์สิมีหรือบ่มีก็สร้างมันเบิ่งความจริงในปัจจุบันนี่ล่ะถ้าไปลักเขามาเขาจับได้ก็ติดคุกนะก็ทุกข์ทรมานเนี่ยนรกดิบนรกบ่ทันตายนรกสุขอยู่ไส นรกสุขอยู่ในใจนี่จากบ่ล่ะใครควรกังวลเร่าร้อนเนี่ย นี่เอาง่ายๆบ่หาแต่ลึกขนาดนั้น เออโอ้ยมันบ่มีผู้ใดอยากไปถูกขังไว้บ่มีไผอยากถูกบังคับไผ ฉะนั้นเฮา ถ้าเฮาเห็นแล้วว่าเออบ่สมควรจะไปฆ่าไผลักไผดอกนั่น มันก็อยู่ปกติสุขคนตัว เนี่ยถ้าเข้าใจความจริงอันนี้ธรรมะบ่แม่นเรื่องยากเรื่องง่ายๆ เออ ถ้าเฮาบ่ไปทุบตีทำลายลักผู้ใดแล้วมันก็อยู่สบายตัวไปทางใดก็เป็นที่นิยมชมชอบเป็นที่เปิดเผย บ่ได้ลักบ่ได้ลี้ไปเด้ เอาแม่พวกโจรที่มีคดี หรือว่ามีหมายจับอยู่แล้วน่ะไปทางใดก็สร้างมันสิลี้ระแวงอยู่ในหั่นนั่นแหละนรกสุกๆก็เลยนรกในใจตัวนั้นแหละเออ ปิดหน้าปิดตาปิดบังบ่กล้าเว้าในที่เปิดเผยชุมชนเด้แม่นบ่ล่ะนี่ ดิบก็ดิบบ่กล้าเปิดเผยหน้าตาเจ้าของนี่แหละสุขก็สุขอยู่ในใจของของนรกนรกดิบคือรูปร่างหน้าตาบ่กล้าไปเปิดเผยเออ ความคิดต่างๆบ่กล้าแสดงออกทั้งเบิดนี่แหมนรกนรกสุขแหมเออตายตอนนั้นมันก็ไปตามอารมณ์นั่นแหละจักบ่ล่ะเออแล้วจังว่าบ่บ่หาแตะเว้าลึกล้ำก็ได้ มันเป็นของกลางๆนี่ บ่ลึกบ่ตื้นนะ แต่ทุกคนเฮาที่มาฝึกหัดปฏิบัติก็เพื่อสิมาเห็นความจริงอันนี้แหละเอออย่าไปหาออกนอกโต พระอรหันต์บ่มีทางนอกดอกพระอรหันต์มีอยู่ทางใน เด้อถ้าเฮาจะพ้นทุกข์ได้หันเข้ามาดูลมหายใจของเจ้าของเอง เออแต่คนมันน่ะ มันเสาะแสวงหา หาพระอรหันต์ไปหาจากหม่องอื่น คิดไปพูน จังหวัดอุบลจังหวัดอุดรจังหวัดสกลนคร เนาะ คิดไปว่าผู้นั้นพระอรหันต์อยู่พุ่นพระอรหันต์อยู่พี่ เออเฮ็ดจังไดมันก็บ่เห็นกันแล้วกันนา มีแต่ความคิดพวกเจ้าคิดเอาเลยเป็นทุกข์กับความคิดแล้วก็เดินทางไปตามความคิดที่ไปตั้งจุดหมายเป้าหมายไว้เห็นบ่ล่ะเออแล้วก็เว้ากันเซ็งซางเซ็งซางเรื่องนั้นเรื่องนี้เอาไปเอามาไปนำกันแท้ๆก็ยังผิดกันนำทางเด้ เออขนาดผัวกับเมียนี่เนาะเออคือตาค้อนกับยายแม่มนั่น โอ้ยขนาดนั้นยังผิดกันนะนำทางเด้จุกจิกจุกจิกมาปานนั้นว่า รักเธอตลอดไปรักนิรันดรรักชั่วฟ้าดินสลายกันมันสิรักหามันยังมันนั่นทางมันยังผิดกันอยู่แหมเห็นบ่นั่น ธรรมดาบ่ มันขนาดนั้นแหละนี่แหละคือความจริงคือจักว่าล่ะ เนี่ยมันเป็นทุกข์อยู่ขณะนั้นแหละ นั่นแหละ ทีนี้ผู้ใดอยากดับทุกข์ได้บ่ได้ยากเลยแค่ นึกถึงลมหายใจเจ้าของ นึกถึงได้ลมหายใจได้ยามใดก็ดับได้นำนั้นแหละคิดเบิ่งดีๆเด้อแต่เฮาเข้ามาสู่รู้ลมหายใจเจ้าของเอง ความคิดมันบ่ไปหม้องอื่นแหมมันรู้โตอยู่กับลมนี่แหมมันดับแล้วเด้นั่นน่ะซ้ำนั่นนึงเด้ ไปคิดยากอีหยัง สิไปหาอันวิมานหม้องใดอีกสวรรค์ต้องไปวิมานต้องไปเห็นหยังอีก เออสิไปเห็นหยังอันแนวเจ้าของเห็นอยู่นี่มันก็พอแห้งหรอกเนาะ บ่หาแต่ไปเห็นแนวจินตนาการดอก จินตนาการเอาพุ่นไปจินตนาการตามภาพวาดฝาผนังรู้จักบ่ล่ะ เออเทวดาต้องเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ฝันก็ฝันว่าแม่นเด้อนะ เออนั่นแหละ วันนี้ นี่แหละความเห็น ความยึดมั่นถือมั่นของแต่ละคนเออเทวดาฝรั่งก็ยังมีปีกเด้นั่น แม่นว่าล่ะก็เป็นสั้นเด้ เออก็อีหยังล่ะนี่มันอยากมีปีกอยากมีแสงอยากใส่มงกุฎ เทวดาอันพุทธเฮาเด้บัดนี้เอออยากใส่ชฎาสูงๆใหญ่ๆหนักหัว เนาะเรื่องสั้นเด้ จินตนาการเด้ออีหยังก็ดีมันบ่แม่นแบบนั้นดอก นะ บ่ต้องไปหาฮู้เห็นหยังแหน่บ่หาแต่ไปฮู้สวรรค์บ่หาแต่ไปเห็นนรกอีหยังดอกเห็นลมหายใจเจ้าของนี่มันก็ดับทุกข์แล้ว นะบ่ต้องไปตามหาพระอรหันต์ทั้งอื่นดอกถ้าอยากฮู้อ่ะ พระอรหันต์อรหันต์แปลว่าหยังแปลว่าผู้วางมือจากการทำบาปทั้งปวงเข้าใจบ่ล่ะ อรหัตตะ อะระ มันมาจากคำว่าอรินั่นแหละอริยะนั่นแหละแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนทำร้ายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินเอาอะระมันนะมาใส่กันเป็นหัตตะนี่หัตแปลว่ามือนี่เออหัตถาครองพิภพนี่เข้าใจว่าเดินเออเป็นผู้วางมือจากบาปแล้วเห็นว่าไม่กระทำร้ายทำลายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์แล้ว มันจะเอาความเร่าร้อนกังวลมาจากไสบาปแปลว่าเร่าร้อนแปลว่ากังวล เออ เร่าร้อนกังวลเป็นทุกข์ อุกอังทางใจนั่นน่ะนี่ละบาปมันแปลว่าจังซี่เห็นบ่สมมติว่าบาปมันเกิดจากไปลักไปโกงเขามาก็เร่าร้อนกังวลอยู่ในเจ้าของนี่มึงเด้ล่ะนี่แม่มันก็เห็นเห็นอยู่แค่นี้บ่หาแต่ ว่าสวรรค์นรกอีหยังดอก <coughs> นั่นแหละคือกันนั่นกับ เขาวาดภาพพญานาคก็งูไปใส่หนวดใส่เข้ามันเข่ามันก็เป็นทันตัว แม่นบ่ล่ะ เออ ก็เอาปลาคอมาใส่เบิ่งดู มันก็เป็นทันตัวเนาะเออใส่แข้งใส่ขามันเข้าไปอีกก็เป็นพญามังกรเขาว่าเด้แน่จินตนาการเป็นหยังยังไปหาไปแนวสั่นนะเออเรื่องสั้น เนี่ยถูกหลอกหลอกลวงเบิดนะ ถ้าอยากดับทุกข์แท้ๆจริงหันเข้ามาเบิ่งลมหายใจเจ้าของโลดในขณะใดเฮารู้ลมหายใจเจ้าของอยู่นี่แหม ทุกข์มันเกิดบ่ได้เด้คิดเบิ่งดีๆเด้อ เอาความเร่าร้อนเอาความกังวลมาจากไสเดี๋ยวนี้ในขณะใดที่อยู่ในลมหายใจเฮาก็เฮ็ดเอาดูๆนั่นแล้วเว้ยสั่งสมไว้มันเกิดอุปนิสัยคือชินเนี่ย เออเฮ็ดให้มันชิน เออเรื่องว่าฌานฌานกับชินเรื่องเดียวกันรู้อยู่กับลมหายใจดูๆเข้าเออสิได้หยังบ่ได้หยังอย่าไปจินตนาการเอามันให้ภายภาคหน้าแหม เออส่วนมากมันบ่สงบมันบ่ได้เพราะว่ามันคิดเอาผลมันจากการได้ยินได้ฟังได้อ่าน เห็นบ่ล่ะแล้วก็นึกจินตนาการเอาเอง เออแล้วก็เลยไปหาความสงบจากหม่องอื่น เออพูนไปหานำพระอรหันต์อยู่สกลนครเนาะไปหาอยู่อุดรไปหาอยู่อุบลนะ มันจังใดสิไปเห็นตั้งแต่คณะไปหาก็ยังผิดเถียงกันมานำทางอยู่ <laughs> คือตะคอนกับยายแหม่มมันแหละ <laughs> คิดถึงนะว่าซั่นโอ้ยแล้วบางแนมันไก่เข้าโลงเบิดทุกคนเหรอดีบ่ดีมันเข้าด้วยตอนนั้นก็ยังได้เด้ เหมือนกันว่ะธรรมดาว่ะ <laughs> โอ้ยกูอยากหัวเด้พ่อไปเผาถิ่มทั้งสองแล้วเนี่ย <laughs> ขนาดนั้นเด้บ่ได้เห็นด้วยความทุกข์นี่มันอยู่ในคิดถึงนะเห็นไหมมันไข้ควรนะนอนบ่หลับว่าซั่นมันพ่อไปเผาแล้วมันจะเอาหยังไปนอนบ่หลับหวงไปไสหึงไปหยัง เนาะ ไผสิไปเอาจังซั่นล่ะจังซั่นแล้ว นั่นแหละ สิมาปฏิบัติธรรม คิดฮอดกันเห็นบ่เออ ผัวมาก่อนเมียน้อยใจได้บัดนี้เออเจ้าคือปะคือทิ่มข่อยแท้เบิ่งดูล่ะนั่นแหละจังซั่นแหละ ยังว่าโอ้ยถ้ามันเครียดหลายไปผูกคอตายเออถ้าผู้นั้นกับหนีรอดอันผู้นี้ก็เลยว่ามันบ่มีผู้ใดเอาให้ไผได้เด้อันความทุกข์ความสุขตัวนี้เนาะ นั่นแหละจะจากละพ้นจากจากสุขและทุกข์นะลมหายใจเฮาเท่านั้นแหละอย่าไปหาหม่องอื่นพระอรหันต์บ่มีดอกอยู่ทางอื่นนั่นน่ะมีอยู่ในหูดังเฮานี่นึงเวลาใดที่เฮาเข้ามารู้อยู่ในลมหายใจดับละ ดับทุกข์ละ วางมือจากบาปละ เออวางความคิดจากบาปแล้วเด้รู้จักบ่ล่ะหยุดคิดในเรื่องการที่ไปทำลายทำลายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินเนาะเด้ และ ปัญญาคือการรอบรู้ในประสบการณ์ของเจ้าของเองที่ว่าทำผิดแล้วเขาก็จับติดคุกความเร่าร้อนความกังวลนี่นี่เอิ้นว่าปัญญาเออประสบการณ์ของเจ้าของเองนี่แหละเอิ้นว่าปัญญาเออบัดนี้สิดับด้วยวิธีการแสวงหาเฮ็ดบ่ได้จึงหันเข้ามาสู่สมาธิ เออเมื่อจิตตั้งมั่นในความสงบโดยอาศัยลมหายใจเข้าออกแล้วเมื่ออยู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วศีลเป็นขึ้นมาเอง บ่แม่นศีลสมาธิปัญญาดอกมีแต่ปัญญาสมาธิหรือจังเป็นศีล ปัญญากับสมาธิล้วนแล้วแต่เป็นหนทางหรืออุปกรณ์เพื่อให้เกิดการไม่ทำลายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินนี่แหละ เออ ถ้าศีลบริสุทธิ์มาแล้วบ่ต้องเฮ็ดหยังอีก บ่มีความคิดเบียดเบียนทำลายทำลายผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สินแล้วบ่ต้องเฮ็ดหยังอีกบ่ซั่นสิเอิ้นว่าอริยะบ่ อริยะแปลว่าผู้ไม่มีศัตรู แปลว่าผู้ตัด ศัตรูออกแล้ว จากเจ้าของเองนั่นล่ะเอออริยะผู้ไม่เบียดเบียนเด้ เนี่ยปัญญานี่ประสบการณ์ของเจ้าของนี่ในการทำผิดในการทำถูกรู้เฮ็ดจังใดนอกูสิระงับได้ก็เลยคานมาสำรวมระวังความคิดของเจ้าของเองโดยอาศัยอานาปานสติคือลมหายใจ ในขณะใดที่มันอยู่จังซี่ได้ในลมหายใจเข้าลมหายใจออกแค่นี้ เออศีลก็เป็นเองแล้วปัญญาสมาธิศีล นะ ทางวิชาการเพิ่นว่าศีลสมาธิและปัญญาบ่ทันได้มีผู้ใดเกิดมาโดยบริสุทธิ์ดอกต้องมี แม่นว่าล่ะเข้าใจว่าล่ะบัดนี้ นั่นแหละผู้ใดอยากศีลสมาธิและปัญญาปัญญาสมาธิและศีล ในหนึ่งพร้อมเดียวกันเลยเรียกว่ามัคคะสมังคีธรรมรวมอยู่ในลมหายใจเฮานี่แหละ นี่แหละสูงสุดแล้วบ่มีอิหยังง่ายกว่านี้อีกเออ เพิ่นทรมานมาหกปีพระพุทธเจ้าเฮา บัดสิได้ก็มาได้อยู่ในหูดังนี่หนึ่งเด้ล่ะลมหายใจนี่หนึ่งเด้ล่ะ เออ พวกเฮาหังโง่ก็เพิ่นอีกขนาดเพิ่นบอกแล้วนี่เออ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังซี่เด้อนี่อานาปานสติเด้อเออเฮาก็ยังไปทดลองเอาเองบ่รู้บ่เชื่อเพิ่นไหม หรือพวกเฮาสิบ่เชื่อเพิ่นอีกบ่ ถ้าบ่เชื่อเพิ่นก็ไปไปหาฝึกเอาเออเพิ่นสลบล้มลงตายคืนสามเทื่อพุ่นเด้อ เออเพิ่นแต่ว่าเฮาคือมองข้ามหาหม่องอื่นพุ่นนะจะไปเห็นสวรรค์จะไปเห็นนรกจะไปเห็นนางฟ้าอยากไปเห็นนิพพานพะนะมันธรรมดาบ่เออ นั่นแหละมันบ่ได้อยู่นอกโตได้บัดมันมาอยู่ในลมหายใจ ทุกคนมาฝึกเอาจับจุดอุณาโลมก็ว่าไป เอออยู่ในลมหายใจนั่นแหละทุกอย่างมันสิเกิดขึ้นเองเป็นเอาเองนั่นเป็นผลในภายภาคหน้าแต่ที่สำคัญเหตุ เออมรรคเป็นต้นคือเหตุเหตุตัวนี้สร้างเหตุเหตุคือลมหายใจเข้าลมหายใจออกผลมันสิแสดงออกไปข้างหน้าเองคือเฮาปลูกบักฮงนั่นแหละ บ่ท่านไปซื้อในมันซ้ำหาลังคนพุ่นจินตนาการเอาหมากสุกหมากงามขายจังสั่นจังซี่ลงตลาดนั่นลงตลาดนี่แหละกูว่าธรรมดาวะบ่ท่านได้ไปซื้อในมันเด้นั่นน่ะบ่ท่านได้เตรียมปลูกซ้ำ และการได้ยินได้ฟังการอ่านมามันเป็นสั่นพูนมันออกนอกตัวเบิดล่ะ ตอนนี้ รู้เข้ามาในลมหายใจโลด นี่แหละจึงบอกว่ามรรคเป็นต้นผลเป็นปลาย ที่จริงมรรคกับผลติดกันอยู่หั่นแหละ เออ คือเหรียญบาทนั่นแหละ ถ้าเฮาบ่เอาทั้งหัวมัน มันกูบ่มักหัวมัน กูมักก้อย มันก็ได้หัวคือเก่าหั่นตัว มันของติดกันอยู่ สุขกับทุกข์ก็ติดกันอยู่ แต่ว่าที่บ่สุขบ่ทุกข์เลยนั่นคือลมหายใจ เข้าใจบ่ล่ะ เออ ง่ายๆ เลยเป็นอุเบกขา เอาพอละ